คัดมาละแต่ละตัวเปิดสอนเลยใครอยากขายออนไลน์เข้ามาเดี๋ยวจับมือทำให้การขายออนไลน์ไม่ใช่ทางเลือกแล้วนะสวยว่ามันคือทางรอดเลยจับเครื่องมือที่ถูกระเบิดยอดขายให้เราได้
สร้างยอดขายแล้วครับจากการขายของออนไลน์
226 ล้านค่ะ
ใช้เวลากี่ปี
2 ปีกับอีก2 เดือนค่ะที่นี่มีสอนตั้งแต่อนุบาลถึงมหาลัยออนไลน์6เสาหลักค่ะมีการยิง ad Facebook นะคะมีการตัดแต่งภาพก็ Instagram แล้วก็มี TikTok Marketing
ต้องเสียตังค์กี่บาท
98 บาท
98 บาท
ต้นทุนค่าความไม่รู้ว่ามันแพงกว่าเยอะเข้ามาพิสูจน์ค่ะอะไรก็ตามที่คนทำได้อะคนก็ทำได้
สวัสดีค่ะ ชื่อนิ่มค่ะ เป็นนักเรียนจากคอร์สเรียน 98 บาทนะคะ เดิมก็ทำอาชีพธุรกิจส่วนตัวนะคะ เป็นร้านรับซื้อพืชไร่เนาะ แล้วทีนี้ก็ สนใจค่ะในธุรกิจออนไลน์ก็เลยมาลงเรียนคอร์ส 98 บาทค่ะ เพราะว่าอยากจะได้ความรู้เรื่องการทำเพจนะคะแล้วก็เรื่องการยิง ad โฆษณาค่ะ เอาไปใช้ในธุรกิจค่ะ จะบอกว่าคอร์สนี้นะคะดีมากๆเลยนะคะ ก็ สอนตั้งแต่การทำเพจ การตั้งชื่อเพจนะคะ แล้วก็เขียนคอนเทนต์นะคะ แล้วก็จนถึงให้เราเนี่ยค่ะยิง ad โฆษณาได้จริง ๆ เลยนะคะ ก็ยังไงนะคะ เดี๋ยวฝากถ้าเกิดมีเพื่อนๆนะคะ สนใจเนาะก็อย่าลืมนะคะ เข้ามาเรียนด้วยกันเนาะคอร์ส 98 บาทดีมากๆเลยค่ะ